เพื่อสร้างบ้านในฝันของคุณ วันนี้ลูกค้ากิติมาซักนะคะป้าแมวจะพามาเฮ้ถ้าแม่ป้าแมวลอยขึ้นตามเครื่องบินไปเลยคำหนึ่งพี่ดูข้ามมาเลยแต่เดี๋ยวไม่ได้ยินคำหนึ่งเทวาท่านบอกว่า ตรงนี้คว้างจากปาก ลูกค้าเองด้วยค่ะว่า ชัดๆมันเป็นพันธุ์พืช
ไอ้ซะแล้ว
<laughs>
ป้าแมวแกงป้าแมวแกง นะครับถือว่าใครชอบดินนะครับใครชอบดินไว้ผักพร นะครับซื้อไว้สร้างบ้านบ้านสวน โครงสร้างพื้นฐานครบถนนไฟฟ้าลมลัวข้าวบอยนะ วันนี้มาให้กำลังใจป้าแมวครับถือว่า เก่งเป็นคนเก่งคนหนึ่งครับ
ถ้าว่าไม่ใช่ป้าแมวใครอ่านทำ
<laughs> กล้าทำโครงการได้ถึงขนาดนี้ครับ มีลมลัวข้าวบอยถูกแปลง นะครับถนนทำเสร็จแล้วรอไฟฟ้า
ไฟฟ้าเข้าไฟลงแล้วข้างหน้า
นะครับ เสาไฟลงแล้วข้างหน้าป้าแมวบอกสวยมากครับบรรยากาศสวยมากเดินทางไปหาดใหญ่ก็15 นาที นะครับถือว่าลงทุนสูงมากนะครับราคา
ไม่บางนะ
ไม่แพง นะครับวันนี้มาชมแล้วก็ มาดูการทำงานของป้าแมวครับถือว่า
ทอดแนมทอดแนม
สุดยอด สุดยอดซอดแนมครับซอดแนมเอาไป ให้เถ่าแก่ผมทำกันนะครับ <laughs> เอาไอ้เถ่าแก่ผมดูนะครับใครต้องการดินล็อกนะครับดินล็อก
ครึ่งลาย
ครึ่งลาย
แปดอง
แปดห้องหนึ่งหันกว่าสองหันมีกรอบวัดนะครับไม่ไกลจากหาดใหญ่ เดินทางวนได้ไปทางวังผ้าได้ออกผู้แลได้ ตรงนี้พื้นที่มี ทิศทางที่ดีนะครับทิศทางที่ดีไปสนามบินก็ประมาณ5 นาทีไม่เกิน10 นาที นะครับมาให้กำลังใจป้าแมวได้นะครับที่นี่ โครงการ พอฝันใช่ไหมป้าแมว
โครงการบ้านสวนโครงการพอฝันค่ะติดต่อป้าแมวได้
บ้านสวนพอฝันติดต่อป้าแมวได้
ป้าแมวหาดใหญ่
นะครับสวยๆกับไม่ใช่แกงชมนะครับสวยมาก ถือว่ากล้าลงทุน มหาศาลนะครับมหาศาล ถือว่า เป็น อยากรับนะครับอยากรับอยากนอนรับถือเป็นโครงการใหญ่มากนะครับเป็นนัก พัฒนาอสังหาคนหนึ่งที่ น่าจับตา นะครับ เชิญชวนครับเชิญชวนที่ถนนสายสนามบิน เส้นทะลุไปวังผ้าได้นะครับไกลพลังงาน ตรงนี้ไกลสนามบิน แล้วก็มีที่ท่องเที่ยวบ้านสวนพลพันธ์ครับไปต่อไปอีกประมาณ4-5 กิโลก็บ้านสวนพลพันธ์เลี้ยวขวาไปทางม้อยชัย ผู้เรนาแซนไปน้ำตกตัวนาช้างได้ครับ
ไปไหนก็สะดวกตรงนี้
นะครับให้กำลังใจป้าแมวครับถือว่า เป็นนักพัฒนา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนหนึ่ง นะครับที่กล้ามาก
ใครสนใจติดต่อป้าแมวมานะคะ
ๆใครสนใจติดต่อป้าแมวนะครับหรือติดต่อผมนำทางให้มาได้ครับผมเอาเที่ยว500พอ
โอเคโอเค
กามัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ